คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนเมษายน 2566 ของคนที่เกิดในวันศุกร์มาดูกันว่าชาววันศุกร์นะเมษายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะ คลิกลิงก์ Line Official แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะคะหรือจะทักมาที่เพจก็ได้ค่ะอ่ะมาดูกันค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยในเดือนเมษายน 2566 นะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีโอกาสดีๆทางการงานนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างสูง หรือรวมไปถึงในเรื่องของธุรกิจด้วยนะ ในเรื่องของสุขภาพระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ อาจจะมีโอกาสเรื่องของออฟฟิศซินโดรมด้วยนะ ระวังนิดหนึ่งนะ การเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานค่อนข้างดีทีเดียว การงานดีการเงินมั่นคงนะ ดูมีโอกาส ที่ดีหยิบจับอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของลูกเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวนะ ค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังคำพูดและการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของ ในเดือนเมษายนนะ คนที่เกิดวันศุกร์นะ ระวังคำพูดและการสื่อสาร อยู่กับคนหมู่มาก อยู่กับคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะ สื่อสารดีทุกอย่างจะง่าย สื่อสารไม่ดี ส่งผลให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าทำให้อะไรอะไรมันยากไปมากกว่าเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ ลูกหลาน ความมั่นคงนะ บ้านที่ดินทรัพย์สิน ดูจากพลังงานค่อนข้างมั่นคงเลยนะ มีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ทรัพย์สินนะคะมีความมั่นคง มีหลักมีฐานในการ ในชีวิตค่อนข้างสูงทีเดียวนะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะ ในเดือนเมษายน 2566 นะคะ ต่อมาลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรัก ดูจากพลังงานนะ ต้องบอกว่าลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างเคารพคุณมากนะ ให้ความเคารพ ให้ความ เชื่อถือศรัทธานะคะ เชื่อมั่นนะ อยู่ในโอวาทดีนะ ส่วนคนรักก็จะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความแบบว่า เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะ ก็มีความนิ่งๆนิดหนึ่งนะ ส่วนสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ ปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมมี แต่จัดการได้คุณจะได้รับชัยชนะเหนือศัตรูเหนือปัญหาอุปสรรคทั้งปวง มีโอกาสที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะ ความรักเจาะลึกกันนิดหนึ่ง ถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่ๆ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะ โอกาสที่จะชัดเจนมี แต่อาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาเป็นไปได้นะ คือคุณจะมีช้อยมีทางเลือก คุณจะเป็นคนตัดสินใจเอง ที่จะชัดเจน ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้แฟนอาจจะมีแบบโลกส่วนตัว ตัวเราก็มีโลกส่วนตัว เติมความหวานกันหน่อยก็จะดีนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการก่อร่างสร้างตัวเนาะ แต่อย่าลืมเติมความหวานให้กันแล้วกันนะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือเรื่องเงินนะ อย่างที่บอกไปเรื่องเงินมันมีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องเงินกับเรื่องของความเหงาอ่ะบางครั้งบางทีเหมือนกับว่ามีพร้อมทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าแบบเหงาๆอาจจะเพราะว่าอย่างที่บอกไประวังคำพูดและการสื่อสารกับคนรอบตัว บางครั้งบางที มีพร้อมทุกอย่างแต่อาจจะเหงาหรือว่าต้องอยู่กับตัวเอง หรือว่าพึ่งพาตัวเองเป็นสำคัญเนาะนะคะ ต่อมาความสำเร็จค่ะความสำเร็จมีโอกาสสำเร็จสูงมาก มีโอกาสอย่างที่บอกไปเลยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอาชีพของตัวเองนะค่อนข้างสูง การงานเป็นอย่างไร การงานต้องบอกว่า หว่านพืชฉันใดได้พืชฉันนั้นนะคุณงามความดีที่คุณสร้างมาไม่สูญเปล่านะการงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับผลดีจากสิ่งที่คุณกระทำทั้งหมดนั่นแหละนะคะทำอะไรไว้ก็ได้ผลดีตามนั้น เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วมันจะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภดูจากพลังงานมาจากการทำงานมากกว่านะ มากกว่าลาภ มากกว่าลาภลอย หรือว่าลาภจากการเสี่ยงโชคอะค่ะโชคลาภจะมาจากการทำงานมากกว่า เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะ และจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สุดท้ายนะคะ ท้ายสุดเลยนะ อะไรอีกที่จะต้องระมัดระวังนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความกังวลใจที่มากกว่าปกติ หรือว่าเกินกว่าเหตุนะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาพร้อมๆกันก็จริง แต่ต้องบอกว่ามันมีทางออกทางแก้ ถ้าคุณไม่เครียดมากหรือคิดมากจนเกินไป คุณจะเห็นทางออกทางแก้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดหรือคิดมากจนเกินไปนะ คุณจะเสียเวลาจมอยู่กับความทุกข์หรือความกังวลใจ จนไม่สามารถหาทางออกทางแก้ ในเรื่องของปัญหาชีวิตของคุณได้นะ เพราะฉะนั้นระวังจะพังหรือจะปังจะรอดหรือจะร่วงก็อยู่ที่ความคิดของคุณหรือทัศนคติของคุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันศุกร์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู และก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย